ทีนี้เราเข้าสู่ช่วงที่สามของการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้โพลีกอนแห่งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมนี่คือผ่านแล้วครึ่งทางนะครับผมนะฮะนี่คือคนที่สี่ของเราครับคุณโทบี้ครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ลูเซียครับผมนี่ครับแม้อีกคนนะฮะที่เป็นยานใหม่แล้วนะครับโอ้โหคุณโทบี้นะฮะคิดว่ายานนี้จะช่วยให้คุณเข้ารอบไหมฮะยานนี้
อ่าก็ไม่มากก็น้อยอะฮะ
มั่นใจใช่ไหมครับผมนะฮะ
ครับ
โอเคเสียงไม่มั่นใจมากเลยแต่ว่า <laughs> บาๆเป็นอย่างนี้แล้วเนาะโอเคนะครับอ่ะก่อนจะเริ่มแข่งต้องการกำลังใจจากใครไหมอ่ะบอกมาบอกมาเลย
เอ่อเอ่อไม่มีอะไรจะพูดนะ
ไม่จะพูดบอกลูเซียก็ได้บอกลูเซียบอกลูเซียช่วยด้วยบอกว่า <laughs> ลูเซียช่วยช่วยทูต
ลูเซียช่วยผมด้วย
อ่ะ เออนะครับผมนะฮะครั้งนี้คุณอ่ากันพลาออกนะครับผมนะฮะ
อ้า
แล้วก็ก็ขอให้คุณโชคดีนะครับแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับข้อที่หนึ่งเริ่มได้ครับ
อ่า Happy Synthesizer ครับ
ถูกต้องครับผมโอเคครับเริ่มต้นที่เดียวถือว่าคนแรกที่คนแรกที่เริ่มข้อแรกได้หนึ่งคะแนนเลยนะครับเนี่ยมาแล้วครับไม่ธรรมดาแล้วครับ
ごめんね、夜遅くなるところだったでしょ。驚いた私も駆けようとしてた。心の裏側をくすぐられてるような。惹かれ合う二人に幸せな音を。ハッピーシンセサイザーほらね、楽しくなるよ。涙ぬぐメロディー奏でるよ。強がらなくだっていいじゃない、別に自分に素直になればいい。
นะข้อที่สองเลยนะครับ
เสียงก้องในใจ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อ่าข้ามครับข้ามครับ
โอเคครับข้ามนะครับเป็นบันแรกครับผมนะโชริจินะครับผมนะฮะ
อ๋อชูนิจิ
ครับเสียงกล้องในใจประมาณนี้ครับแค่นั้นมันแวบเดียวนะครับผมนะฮะ
พอร่างกายเริ่มไม่ไหว วันที่ต้องจับใจจนแอบไปสะอื้นกี่ครั้งไปโรงเรียนอยู่แล้วซ้อมก็ยังต้องไป ภาระหนักที่ใจเริ่มจะหนักเกินไปทุกๆวันแล้วจู่ๆเสียงก้องในใจ อังกอร์จากใครกำลังเรียกฉัน ความฝันเริ่มจากหยาดเหงื่อและน้ำตา
ต่อไปครับผมนะฮะข้อที่สามครับผมนะฮะ
どうしたいかは
อ่าอ่าข้ามครับ
เดี๋ยวครับโอเคข้ามนะครับเพลงอะไรครับเมื่อกี้เพลงอะไรครับ
เพลงคิมิล่าฮะ
ถูกต้องครับผมคิเวล่าครับผม
อยู่ๆอยู่ๆก็นึกชื่อเพลงไม่ออก
どうしたいかは私がに切ってるんだっけ。どうしたいかは私が選んでいいんだっけ。お、いいねいいね、すぐさま生きて股間引いてもさ見せすぎよマジでよじだよ。じれたいくらいがぶつくんだよ。ねえ私は確かもうわからない。
โอเคนะครับผมนะต่อไปข้อที่ สี่นะครับผมนะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะยังไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะขออย่าผิดนะฮะไม่ได้ไม่ไม่ปัดข้ามไปเลยนะครับโอเคนะครับครับไปต่อนะครับ
ますか。
อืมข้ามครับ
เป็น Eternal Encore นะครับผมนะฮะ จริงๆเมื่อกี้ผมได้ไปหัวใช่ไหมครับแต่ว่าแบบ ข้ามปากเผลอข้ามใช่ไหมครับ
<chuckles>
อ่าโอเคครับไม่เป็นไรครับ
すべて知ってるつもりで知らないこともきっとあったね。どうして聞こえていますか。私の歌が私の涙が過去も未来も分け合うはずだった。
ข้อที่ ห้านะครับผมนะฮะ อ่าพร้อมนะครับนะครับไปครับ
か。
อ่าเลมอนครับ
ถูกต้องครับผม ทำได้ดีครับทำได้ดี
まるで嘘みたい。とても忘れられない。それだけが確か。あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、そのすべてを愛してたあなたと共に。
ต่อไปครับผมข้อที่หกนะครับผมนะฮะนะครับพร้อมนะครับต่อเลยนะ ได้ไหมครับ
ข้ามครับข้ามครับ
ข้ามครับ เพลงอะไรครับอันนี้
อ่าไม่แน่ใจ
แซลลี่ซองครับผมแซลลี่ซอง
อืม
อ่านะครับผมฮะ
ไม่เคยได้ฟังเลยสิ
What will become of my dear friend? Where will his action lead us then? Although I like to join the crowd in the enthusiastic Try as I may, is the last.
ครับโอเคครับต่อไปครับผมนะครับข้อที่เจ็ดนะครับผมนะฮะพร้อมนะครับโอเคครับ
เป็นคนธรรมดา
น้ำแข็งครับ
ถูกต้องครับผมโอ้โห อันนี้ไวนะครับแหมฟังบ่อย
<chuckles> ฟังบ่อย
ปกติ ธรรมชาติ ไม่ผิดธรรมชาติ ไม่ได้เป็นคนผิดธรรมชาติ เป็นคนปกติ อย่าพยายามแนวมันไปเลย เป็นคนธรรมดา เป็นคนปกตินี่แหละ ที่คุณต้องการน่ะมันอะไร ไปอยู่ในถังน้ำแข็งทำไม ไปอยู่ในถังน้ำแข็ง ที่คุณต้องการน่ะ แค่ไปอยู่ในถังน้ำแข็ง
โอเคครับต่อไปครับผมนะฮะข้อที่แปดนะครับโอเคนะครับ นะครับโอเคเริ่มเลยนะครับ
愛されたいのですか？
ครับ
เอ่อ
นะครับ
อ่าโอชาเมคิโนะครับ เอ้ย
ผิดครับ
โทษนะ <chuckles> เฮ้ย Hello how are you
ถูกต้องครับ Hello how are you ครับผมนะฮะ
อ้าว
言葉を浪費して生きてゆく。なぜかかってしまうのですか？笑われるのが怖いのですか？誰にも会いたくないのですか？それ本当ですか？曖昧で女の海に溺れて息もできないほど苦しいの。少し声が聞きたくなりました。本当に弱いなあ。
เออเรียบร้อยครับผิดครับเรียบร้อยผิดแล้วครับ
โอ้โห อืม ลั่นเฉยเลย
โอ้ ลั่นลั่นลั่นโอ้โห นะครับไม่นานนะ Hello how are you นะครับผมนะฮะนั่นแหละมันต้องมีสมาธิจริงๆนะครับผมนะฮะโอเคครับดังนั้นนะครับผมหยุดกันตรงนี้นะครับผมนะฮะ ไทยแน่ไปแค่สามคะแนนเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โห
ว้ายกุมขมับเลย
ต้องทำให้แบบถามตอบนี่ต้องเต็มเหมือนได้ไงต้องทำแบบแนวเหมือนคุณเอิร์ธปีที่แล้วเลยแบบโทษก็ประมาณนี้แหละว่าแบบพลิกกันนี่กับมาที่ได้เออ นะครับผมนะฮะนะครับคุณโทบี้
อ่า
โทบี้
ครับ
โทบี้ต้องสู้แล้วนะคะโอเคครับไปถามตอบเลยนะครับผม ถามตอบเป็นไงคิดว่าพร้อม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมฮะ
ขายของก็ต้องพร้อมครับพยายามต้องทำคะแนนให้เยอะๆนะครับต้องห้ามผิดแล้วนะครับผมนะฮะพร้อมนะครับฟังครับผม ลูเซียนะครับผมฮะเป็นคนหนึ่งนะฮะที่ชอบการวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจอ่าคุณโรบี้น่าจะทราบกันดีนะครับซึ่งในการวาดรูปนะครับผมนะฮะ เป็นการวาดรูปเป็นรูปแบบของดิจิตอลการวาดในรูปแบบดิจิตอลนั้นนะครับต้องมีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งก็คือเมาส์ปากกา
เอาปากกาฮะ
ใช่ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญนะฮะของนักวาดสายดิจิตอลครับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ นะครับแล้วนี่คือคำถามครับผมถามว่า ลูเซียใช้โปรแกรมอะไรในการวาดภาพดิจิตอลนะครับผมนะฮะโดยลูเซีย
อู
ใช้เมาส์ปากกายี่ห้ออะไรรุ่นอะไรและมีการระบุยี่ห้อและรุ่นครั้งแรกในไลฟ์ที่ลูเซียวาดใคร เข้าใจคำถามนะครับสี่คำถามคำตอบเหมือนเดิม
โอเค
ตอบเลยยี่สิบห้าคะแนนเต็มฮะเปิด choice ให้กัน
เปิดเปิดจอยฮะเปิดจอยฮะ
ไหมครับ โอ้ไม่ต้องไปรีบคิดเลยนะฮะโอ้โห ว่องไว ไม่ต้องคิดเลยโอ้นะครับได้เลยครับเปิด choice นะฮะจัดให้ครับจัดให้ ตามประสงค์นะครับ เอาละครับอันนี้ครับผมนะฮะมาแล้วครับ choice ทั้งห้าพันนะครับผมนะฮะข้อที่หนึ่งครับ Clip Studio Paint ครับอ่ายี่ห้อ เอ็กซ์ พี Pen นะครับรุ่น Artist สิบห้าจุดหก นะครับวาดอ่า Lady Dimitrescu ไอที่เป็นอ่าตัวละครใน Resident Evil Village นะครับต่อไปครับผมข้อที่สองครับ Clip Studio Paint นะฮะ อี เอ็กซ์ นะครับผมอันนี้มี อี เอ็กซ์ ขึ้นมา เอ็กซ์ พี ยี่ห้อ เอ็กซ์ พี Pen เหมือนเดิมครับ Artist สิบสอง นะครับเป็นวาดบามาตาเมะจาก Hololive นะครับผมนะฮะข้อที่สามครับผม Clip Studio Paint อี เอ็กซ์ ครับยี่ห้อ เอ็กซ์ พี Pen เหมือนกันครับเป็นรุ่น Artist สิบหก นะครับเป็นวาดตอนคุณฟูกิ Hololive ครับผมนะฮะข้อที่สี่ครับเป็น อี เอ็กซ์ เอ็กซ์ พี Pen แต่นี้เป็น Artist สิบหก Pro นะครับ ก็เป็น คุณโครนี่จาก Hololive เหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับข้อห้าครับ Clip Studio Paint นะครับ เอ็กซ์ พี Pen Artist สิบหก ที พี แล้วก็เป็นโคอิโนยะใหม่นะครับ เหลือยี่สิบคะแนนนะครับ
อืม เลือกยากจังนะ
ถูกก็เป็นยี่สิบสาม
อ่าขอตอบเลยนะฮะ
ตอบเลยนะครับไม่ไม่ให้ผมตัด choice เลยนะครับ ตัด choice เหลือสิบห้านะครับผมนะฮะแต่ว่าตัด choice ตามใจผมนะ
ตัดใจข้อ ข้อหนึ่งคงไม่เป็นไรมั้งฮะ
ตัด choice ข้อหนึ่งนะครับดูนะครับ
ครับ
โอเคครับ ดูซิว่าผมจะตัด choice ไหนนะครับผมตัด choice นี่เหลือสิบห้านะครับก็จะได้สิบแปดคะแนนนะครับผมนะฮะเอาละครับผมขออนุญาตตัดข้อที่ สองครับผมนะฮะไม่ใช่ครับผม
อ๋อ
ช่วยได้เยอะไหมครับ เหลือสิบห้าคะแนน ตัดอีกเหลือเหลือสิบนะครับตัดได้อีกนะครับ
อ่า เสี่ยงไปเลยแล้วกันนะขอขอตอบข้อหนึ่งฮะ
สรุปว่าจะตอบข้อหนึ่งนะครับผม
ครับ
อ่านะครับเดี๋ยวผมขอทวนก่อนนะฮะลูเซียใช้โปรแกรมอะไรในการภาพวาดดิจิตอลนะครับผมนะฮะลูเซียใช้เมาส์ปากกายี่ห้ออะไรนะครับผมนะรุ่นอะไรนะครับแล้วก็มีการระบุยี่ห้อและรุ่นครั้งแรกในไลฟ์ที่ลูเซียวาดใครนะครับผมนะฮะตอบเป็นข้อที่หนึ่งนะครับแต่ทวนหน่อยครับทวนหน่อยเป็นอะไรครับ
เอ่อ Clip Studio Paint ฮะ
ครับโปรแกรม Clip Studio Paint
ก็ ครับ
เมาส์ปากกายี่ห้อ
เอ็กซ์ พี Pen
ครับรุ่น
Artist ห้าจุดหก
แล้วก็วาด
ว่า Lady Dimitrescu
โอเคครับผมนะฮะข้อหนึ่งนะครับผมนะฮะดูซิว่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับแล้วก็ผิดครับโอ้โหไม่ใช่เลยครับไม่ใช่ครับอ่ะให้เลือกอีกทีเลือกข้อไหนครับ
อ่าข้อห้าฮะ
ข้อห้าผิดครับ
โอเค
อีกข้อหนึ่งครับ
เอ่อข้อสี่ครับ
ข้อสี่ก็ผิดครับข้อสามครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมโอ้ย
โอ้ยไม่ได้
ได้กี่เหลือแค่สามคะแนนนะครับผมนะฮะแต่ว่าหมวดนี้ไม่มีคะแนนนะครับศูนย์นะครับผมนะฮะโอ้
ลูเซียเป็นหนึ่งในวีไทยที่มีความสามารถด้านงานอาร์ต ซึ่งจะเห็นได้จากคอนเทนต์วาดสลับเพศ และไลฟ์วาดภาพบุคคลต่างๆ โดยโปรแกรมที่ลูเซียใช้ก็คือ Clip Studio Paint อี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สายอาร์ตอาชีพต้องมีต้องใช้ และใช้ชุดอุปกรณ์ของยี่ห้อ เอ็กซ์ พี Pen รุ่น Artist สิบหก ซึ่งได้มีการระบุครั้งแรกในไลฟ์เมื่อ Hololive กลายเป็นตัวละครใน Genshin Impact ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยในไลฟ์นั้นลูเซียได้วาดฟุฟุกิจากค่าย Hololive นั่นเองครับ